ดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Wanida จะมาทำยำหมูน้ำตกนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะหมูนะคะ Wanida อบใส่ อบใส่หม้อนะคะอบใส่หม้อ อ่าลมควันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หมูน้ำตกนะคะเดี๋ยวมาหั่นกันเลยนะคะ กินคนเดียวนะคะวันนี้นะคะวันนี้กินคนเดียว สามีและลูก สามีไปทำงานนะคะแล้วก็ลูกก็ไปอยู่กับคุณแม่เขานะคะ อีกเมืองนึงนะคะ Wanida ก็เลยมาทำน้ำตกกินนะคะ นี่นะคะ ว้าว <laughs> กินกับ Wanida เลยนะคะ กินคนเดียวก็อร่อยได้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่กันนะคะ มาหั่นหมูกันนะคะ สามชิ้นนะคะ Wanida เสร็จแล้วจ้า นี่นะคะ ดาหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะ ว้าวน่ากินเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ย เอาแล้ววันนี้ก็มีขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายเนาะขึ้นช่ายที่ Wanida หั่นแล้วนะคะมันไม่มี อ่า มันไม่มีหอมไม่มีหอมแล้วก็ผักชีนะ Wanida ก็เลยขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมหัวใหญ่นะคะเนี่ยหอมหัวใหญ่ Wanida อ่า หั่นแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่รวมกันเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่าตอนที่มันเสร็จเลยนะคะว่าน่ากินขนาดไหนจ้ามาเลยจ้ามากินกับ Wanida นะจ๊ะตุ้ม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 อยู่คนเดียว ว้าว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  มานะคะมาเข้าดาวกับ Wanida กันนะคะกินหมูน้ำตกนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวมาดูกันตอนที่มันสุกแล้วนะคะว่าทำแบบไหนเนาะ เดี๋ยว Wanida เอาถ้วยก่อนนะ อืม เอาใส่ถ้วยน้อยเกินมั้ง เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า เอากระมังดีกว่า นี่นะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า ใส่หมูลงไปเลย นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ สองช้อนเลย ให้มันร่วงให้หมด <laughs> แล้วก็น้ำปลานะคะ ปลานิดนึง แล้วก็หอมนะคะ หอมลงไป แล้วก็เอาลงไป ตามลงไปนะคะ แล้วก็เอาช้อนนะ ช้อนนะคะ แล้วก็คนๆนะคะ นี่นะคะ คนให้มันเข้าๆกันนะ วิ ลืมมะนาว เดี๋ยวไปเอามะนาวในตู้เย็นนะ นี่นะคะ มะนาวในตู้เย็นเนาะ ใส่ไปสัก ช้อนหนึ่งนะคะ พอแล้ว มะนาว Wanida ก็จะเอาคั้นใส่ขวดไว้นะ ดู สีสัน ลองชิมสิ ไม่ค่อยเค็ม น้ำลายไหลกับแกล้ม อืม อร่อยค่ะ อร่อย ถ้วยเดิมนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ นี่นะคะเทลงไป เสร็จแล้ว นี่ค่ะ นี่เลยจ้า อร่อยไหมคะ น้ำลายไหลเลยนะคะ นี่อะค่ะน้ำลายไหลมากเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ Wanida ด้วยนะคะ มากินกับ Wanida จ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ